เนาะเจ้าสบายดีเนาะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่กำลังหางานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาแนะนำงาน ร้านข้าวขาหมูในปั๊มน้ำมันสามโคกปทุมธานีเด้อพี่น้อง รับสมัครพนักงานชายลาวหนึ่งคนเด้อพี่น้อง ทำงานแปดโมงถึงสิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้อง ค่าแรงแม่นสามร้อยห้าสิบบาท เงินออกเป็นวันอาทิตย์เด้อ รายอาทิตย์เงินขึ้นเรื่อยๆตามความขยันเพิ่นบอก หยุดสองวันต่อเดือนเด้อพี่น้อง ที่พักฟรี นอนในร้านมีพัดลม ที่นอน ห้องอาบน้ำ แต่ห้องส้วมใช้ในปั๊มเด้อพี่น้อง อยู่ฟรีกินฟรี รายละเอียดงาน เปิดร้านเตรียมของขาย ทำน้ำซุปมีสูตรให้เด้อพี่น้อง ต้มไข่ หั่นหมู รับลูกค้าทำความสะอาดทั่วไปเด้อพี่น้อง หากพี่น้องสนใจก็โทรไปเบอร์นี้ตามที่เพิ่นลงไว้ให้ ศูนย์แปดศูนย์ สองเจ็ดสามหนึ่ง สองศูนย์หก เด้อพี่น้อง ไข่มุกเด้อพี่น้อง หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เด้อพี่น้อง หากพี่น้องสนใจก็ติดต่อท่านไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม